สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้ด่างสุดคูลเลยค่ะ เป็นไม้มงคลที่ดูแลง่าย แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ มาปลูกค่ะ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเสียงดังเนื่องจากมีการก่อสร้างอยู่ข้างๆนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะที่คุณยายจะพามาปลูกค่ะ อิพิมาร์เบิ้ล ค่ะ อยู่ในวงเดียวกับมอนสเตราค่ะ จุดเด่นนะคะก็คือรูปทรงแล้วก็ลวดลายของใบที่งดงามมากๆเลยค่ะ ลำต้นค่ะนี่ค่ะลำต้นนะคะลำต้นจะออกมาเป็นสีขาวนะคะ ขาวเขียวอ่อนๆนะคะ ไม่เชิงขาวจั๊วทีเดียวนะคะ ส่วนใบค่ะความมันของใบนะคะ ก็คือลวดลายโทนสีขาวแล้วก็สีเขียวมรกตประปรายนะคะ ให้ความรู้สึกละมุนตาสบายใจค่ะ แล้วนี่ค่ะต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีรอยฉีกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีรอยฉีกแต่ว่าพอดีใบ มีตำหนินิดนึงคุณยายก็เลยตัดทิ้งไปนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กแค่นี้ค่ะ แต่ใบเริ่มฉีกแล้วค่ะ สวยมีเอกลักษณ์จริงๆเลยค่ะ ส่วนวัสดุปลูกค่ะ นี่ค่ะวัสดุปลูกนะคะ คุณยายก็จะใช้เพอร์ไลท์ค่ะ เพอร์ไลท์1ส่วน หินภูเขาไฟ1ส่วน ดิน1ส่วน แล้วก็กาบมะพร้าว1ส่วนนะคะ เราจะมาปลูกเลยค่ะว่าทำอย่างไรให้ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ปลูกแล้วรอดนะคะ แล้วก็ใบโตนะคะ ใบใหญ่ด้วยนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ คุณยายก็จะ ลองก้นกระถางก่อนนะคะ ด้วยมะพร้าวสับค่ะ การที่จะให้ใบใหญ่นี่นะคะ ก็ต้อง ปักหลักค่ะ ปักหลักให้น้องเลื้อยค่ะ เพราะว่าธรรมชาตินะคะของไม้ประเภทนี้ค่ะ เป็นไม้อิงอาศัยนะคะ อยู่ในป่าเขาก็จะอิงอาศัยอยู่กับต้นไม้ใหญ่ก็เกาะพันไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งขึ้นหลักนะคะ ขึ้นต้นไม้ใหญ่เขาก็ยิ่งสูงค่ะยิ่งใบโตค่ะนะคะ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งใบโตเท่านั้นนะคะ คุณยายก็จะ ปักด้วยหลักนะคะ ทีนี้กระถางเล็กก็ใช้หลักอันเล็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตเราย้ายกระถางก็ค่อยเปลี่ยนหลักนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นให้สูงขึ้นค่ะ ตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่ก็มินิมอลนะคะ ก็ใช้หลัก ที่ยังไม่ใหญ่โตอะไรนักนะคะ ก็ใส่ลงไปวัสดุปลูกค่ะ สักครึ่งกระถางค่ะ ครึ่งกระถาง ก็กดให้ หลัก แน่นอยู่กับที่นะคะ แล้วเราก็กันมดกันแมลงค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็กันมดกันแมลงด้วยสตาร์เกิลจีค่ะ แล้วเราก็บำรุงน้องค่ะ ใส่ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ย 3 เดือนค่ะ ปุ๋ยละลายช้านะคะ 13 13 13 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้องออกจากกระถางเดิมค่ะ บีบกระถางหน่อยนะคะ บีบกระถางสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ดันออกค่ะ เอามือจับแบบนี้ค่ะ คว่ำกระถางลงค่ะ แล้วก็ดันที่ตรง ก้นเนี่ยค่ะ ตรงรูตรงก้นกระถางนะคะ แล้วก็วางค่ะ ให้ด้านของต้นนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในเนี่ยค่ะ ชิดกับหลักนะคะ ชิดกับหลัก เสร็จแล้วเราก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูกค่ะ กดริมริมนะคะ กดริมริมกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ กดริมริม ให้แน่นๆค่ะ อันนี้หลักก็จะได้แน่นด้วยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็จะแน่นค่ะ ไม่โยกคลอนค่ะ ก็กด อันนี้น้องยังเล็กอยู่นะคะ เราก็ปักหลักเผื่อไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพอน้องโตเราก็ ค่อยผูกน้องติดกับหลักนะคะ ตอนนี้ยังต้นเตี้ยอยู่ยังไม่ต้องผูกก็ได้ค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ ริมๆค่ะให้แน่นๆ ส่วนข้างบนนี้ไม่ต้องแน่นแล้วค่ะ ไม่ต้องกดแรงค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวดูความงามไปแป๊บนึงนะคะ คุณยายลืมเอาน้ำมาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ รดน้ำเราก็จะทราบนะคะว่าเราต้องเติมวัสดุปลูกไหม หรือว่าวัสดุปลูกพอเหมาะแล้วนะคะ อันนี้ก็พอเหมาะแล้วค่ะวัสดุปลูก พอเรารดน้ำลงไปก็พอดีค่ะ วัสดุปลูกของเรา โปร่งค่ะ น้ำไหลผ่านได้สะดวก เห็นไหมคะ น้ำออกก้นกระถางแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปวางนะคะ วางที่ร่มลำไรค่ะ รดน้ำไม่ต้องรดทุกวันนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็รดสัก 2 หรือ 3 ครั้งนะคะ แค่นี้ อิพิมาร์เบิ้ล ก็ จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็งดงามด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้วัสดุปลูกซึ่งโปร่งนะคะ น้ำไหลผ่านได้สะดวก แล้วก็มีหลักให้น้องเนี่ยไต่ขึ้นนะคะ เป็นไม้อิงอาศัยใช่ไหมคะ พอน้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ใบน้องก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอโตอย่างคุณยายบอกก็คือเปลี่ยนกระถางก็เปลี่ยนไม้หลักให้สูงขึ้นนะคะ งดงามมากเลยค่ะ อิพิมาร์เบิ้ลต้นเล็กๆของเรานี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับต้นไม้สวยๆ แล้วก็สาระดีๆกันใหม่ ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ